ตำนานเรื่องนี้เริ่มจาก Leda ราชินีแห่งสปาร์ตา ภรรยาของคิงทินดาเรียส เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงสวยธรรมดา ความงามของเธอทำให้เทพเจ้ายอมทิ้งบัลลังก์ลงมา นั่นคือ Zeus นั่นเอง เจ้าเก่าเจ้าเดิม Zeus แปลงร่างตัวเองเป็นหงส์ผู้สง่างาม แล้วสร้างภาพว่ากำลังถูกอินทรีไล่ล่า บินหนีตายลงมาหา Leda ที่ริมลำธาร เธอกำลังอาบน้ำอยู่ไม่ได้ใส่อะไรเลย เห็นเจ้าหงส์น่าสงสารก็เลยยื่นมือออกมาปกป้องมัน Zeus ใช้จังหวะที่ Leda กำลังปกป้องตัวเองอยู่ ผสมพันธุ์กับเธอในร่างของหงส์คืนนั้นหลังจากเหตุการณ์สุดประหลาด Leda ยังกลับไปมีความสัมพันธ์กับสามีของเธอเองอีกครั้ง และผลก็คือ เธอตั้งครรภ์แล้วออกมาเป็นไข่ Leda คลอดไข่ออกมาสองฟอง ฟองแรก ลูกของ Zeus คือ Pollux ที่เป็นอมตะ และเฮเลนออฟทรอยสุดยอดหญิงงามของยุค ฟองที่สองลูกของคิงทินดาเรียส Castor เป็นมนุษย์ที่สามารถตายได้ และไคลเทมเนสตราผู้ที่จะเป็นภรรยาของอาเกเมมนอน ฝาแฝดที่ไม่เหมือนใคร Castor กับ Pollux คือฝาแฝดที่เกิดจากแม่คนเดียวกัน แต่มีพ่อคนละคน คนหนึ่งเป็นมนุษย์ที่สามารถตายได้ อีกคนเป็นเทพผู้เป็นอมตะ แต่พวกเขารักกันมาก ร่วมผจญภัยไปกับ Jason และลูกเรือ Argonauts ออกตามหา Golden Fleece หรือขนแกะทองคำจากเรื่องราวในคลิปราศีเมษนั่นเองนะคะ พวกเขาสนิทกันยิ่งกว่าใคร เป็นพี่น้องที่ยอมตายแทนกันได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ดันไปมีเรื่องแย่งผู้หญิงที่มีคู่แล้ว ชื่อผู้เบกับลีฮารา ฝ่ายชายก็ไม่ยอม เลยเกิดศึกแย่งชิงหญิงสาวงามทำให้ Castor โดนฆ่าตาย เพราะเป็นมนุษย์ ส่วน Pollux ที่เป็นอมตะรู้สึกเสียใจจนสุดหัวใจ เขาไม่อยากมีชีวิตอยู่หากไม่มีพี่ชายอยู่ด้วย เขาจึงไปอ้อนวอน Zeus ขอแบ่งความเป็นอมตะให้ Castor Zeus ซาบซึ้งในความรักพี่น้องนี้ และมองว่าการให้ Castor ได้กลับมามีชีวิต ครึ่งหนึ่งของเวลาดีกว่า ปล่อยให้เขาหายไปในยมโลกตลอดกาล Zeus จึงเสนอทางเลือกว่าเจ้าจะเลือกอยู่เป็นอมตะบนสวรรค์เพียงลำพัง หรือจะแบ่งมันกับพี่ชายแล้วผลัดกันใช้ชีวิต Pollux เลือกโดยไม่ลังเล แม้จะรู้ว่าเขากับ Castor จะไม่มีวันได้อยู่พร้อมหน้ากันอีก แต่ก็จะไม่ต้องพลัดพรากตลอดกาล ทั้งสองจึงผลัดกันอยู่ วันหนึ่งบนโอลิมปัส ท่ามกลางเหล่าเทพ อีกวันหนึ่งในยมโลกกับวิญญาณผู้ตาย Zeus มองความรักนี้เป็นของขวัญที่บริสุทธิ์ และเพื่อเป็นเกียรติแก่สองพี่น้อง เขาจึงยกพวกเขาขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาว Gemini ฝาแฝดผู้ไม่มีวันแยกจากกัน แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของกลุ่มดาว Gemini ฝาแฝดบนฟากฟ้า ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความสัมพันธ์พี่น้อง แต่คือพลังของสองขั้วในร่างเดียว เพราะ Castor เป็นมนุษย์ ส่วน Pollux เป็นเทพ Gemini จึงกลายเป็นตัวแทนของ สองด้านในคนคนเดียว ความคิดที่เปลี่ยนไว จิตใจที่ขัดแย้งกันเอง การเป็นทั้งนักสื่อสารและนักฝัน การอยู่กับความจริงและอารมณ์พร้อมกัน คนที่เกิดในราศีเมถุน จึงมักจะมีความสองด้าน ที่ไม่ได้หมายถึงหลอกลวง แต่หมายถึงความลึกซึ้งและซับซ้อน มักจะสนใจอะไรหลายอย่างพร้อมกัน เปลี่ยนอารมณ์ไว เดาทางยาก และบางครั้งก็เหมือนพูดคุยกับฝาแฝดที่อยู่ในตัวเอง แต่ในความวุ่นวายนั้น คุณคือคนที่ใครๆก็สนใจ เพราะคุณมีเสน่ห์แบบ Gemini